ถ่ายยาก เบ่งทุกเช้า ลำไส้กำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ คุณเคยไหมตื่นเช้ามาต้องเบ่งอยู่นานกว่าจะถ่าย ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียเวลา แต่สุดท้ายก็ยังไม่โล่ง ผมเคยเป็นแบบนี้มานานนะฮะ ขับถ่ายไม่เป็นเวลา บางวันแน่นท้อง จนคิดอะไรไม่ออก ทำงานก็ไม่มีสมาธิ ผมรู้ทีหลังว่านี่คือสัญญาณว่าลำไส้เริ่มรวนนะฮะ ผมไม่อยากกินยาถ่ายนะฮะ เพราะมันแค่ทำให้ถ่ายออก แต่ไม่ปรับระบบในลำไส้นะ จนผมมาเจอนะกล่องนี้ก็คือ Complex P-Bio Totipo นะฮะ เป็นโพสไบโอติกที่ช่วยปรับลำไส้ให้กลับมาทำงานเป็นปกตินะฮะ ผมกินวันละซองนะฮะทำให้ผมถ่ายง่ายขึ้น ไม่เบ่ง ไม่ต้องนั่งนาน ไม่บิดท้อง พอระบบลำไส้ดีขึ้นเนี่ยทุกเช้าก็เริ่มต้นวันได้ดีขึ้นจริงๆครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าลำไส้ไม่ปกติอยู่ทุกวัน ลองเริ่มดูแลมันแบบที่ผมทำนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการขับถ่ายดี ระบบลำไส้ดีเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้แค่ไหนนะผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ